สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ากระผมนายมงคลอยู่โตเป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างพื้น ล้างอ่าง และกวาดพื้นทำความสะอาดกรงลิงทั้ง 3 กรง เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนบริเวณข้างเคียง นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างพื้น ล้างอ่าง และกวาดพื้นทำความสะอาดกรงลิงทั้ง 3 กรงภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพข้าวต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคที่เกิดจากการสะสมจากอุจจาระปัสสาวะของลิง และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนบริเวณข้างเคียง โดยได้ดำเนินการตามคำแนะนำของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทั้งนี้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการกำหนดเป็นแผนในการทำความสะอาดในทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนบริเวณข้างเคียง โดยจัดเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงาน ในสังกัดสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกรงที่ 1 หลังจากที่ได้นำลิงจับจากจุดแรกบริเวณโรงแรมเอเชีย และผ่านเข้ากระบวนการตรวจโรคทำประวัติทำหมัน เข้าไปควบคุมไว้ประมาณ 200 ตัว ส่วนกรงที่ 2 และกรงที่ 3 เป็นการนำลิงที่จับมาจากจุดตลาดมโนรา และหน้าร้านชัยโยวานิชตรงข้ามพระปรางสามยอด เพื่อเป็นการทดสอบระบบความแข็งแรงของกรงจากการสังเกตและติดตามของเจ้าหน้าที่ พบว่าลิงทุกตัวสามารถปรับตัวเข้ากับบ้านหลังใหม่ได้เป็นอย่างดี และอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ทะเลาะกัน เพราะแต่ละกรงจะถูกแยกปล่อยให้เป็นลิงที่ถูกจับมาจากฝูงเดียวกัน และหากผ่านขั้นตอนการทดสอบเรียบร้อย ก็จะดำเนินการต่อในทันที แต่ครั้งนี้จะเป็นการจับชุดใหญ่ จับทุกจุดที่ลิงไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการจัดระเบียบให้ลิงและคนอยู่ร่วมกันได้ เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 4 มิถุนายน 2567 เจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการตรวจสอบกรงที่จะใช้จับลิงในวันรุ่งขึ้น โดยมีการเตรียมกรงขนาดใหญ่ที่ใช้จับและเคลื่อนย้ายลิงจำนวนกว่า 15 กรง โดยเทศบาลเมืองลพบุรีจะร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจับลิงครั้งใหญ่ในวันที่ 5 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไป นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ติดตั้งป้ายเตือนห้ามทิ้งขยะบริเวณถนนสิงหราชเดโชชัย หากฝ่าฝืนจะดำเนินการจับปรับจริง หลังมีคนมักง่ายนำขยะมาทิ้งบริเวณดังกล่าวทำให้ภาพไม่สวยงาม นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ติดตั้งประกาศคำสั่งห้ามทิ้งขยะ เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนว่าจุดดังกล่าวไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ ทั้งนี้เพื่อแจ้งเตือนผู้ที่มักง่ายลักลอบนำขยะมาทิ้งในจุดดังกล่าว และจะดำเนินการจับปรับจริง กับผู้ที่มักง่ายทิ้งขยะไม่เป็นที่ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวต่อว่า เทศบาลเมืองลพบุรีจะเอาจริงจับกุมผู้กระทำความผิด โดยอาศัยมาตราตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 มาตราที่ 32 วรรคที่ 1 ห้ามไม่ให้ผู้ใดทิ้งปฏิกูล หรือมูลฝอยลงบนพื้นที่สาธารณะ หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาด เก็บขยะในบริเวณดังกล่าว หลังจากที่มีคนมักง่ายนำขยะมาทิ้ง ซึ่งเป็นภาพที่ไม่สวยงามและไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอความร่วมมือกับประชาชนช่วยกันรักษาความสะอาด หากเป็นไปได้ ให้นำขยะใส่ถุงดำแล้วมัดปากถุงให้เรียบร้อย เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเก็บได้อย่างง่าย และยังป้องกันสุนัขแมวมาคุ้ยเขี่ยทำให้ขยะกระจัดกระจายเป็นภาพที่ไม่น่ามองสวยงาม โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก พร้อมหนุนการรณรงค์ที่เน้นบุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้ว มีเดินรณรงค์ถือป้ายไปรอบชุมชนใกล้กับสถานศึกษา เพื่อรณรงค์ให้ชาวชุมชนเห็นพิษภัยของการสูบบุหรี่ นางมรกตจันทรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2567 โดยนางสาวจินตนายิ้มแย้ม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวรายงานว่า โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2567 ประกอบด้วยการเดินรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับวันงดสูบบุหรี่โลก การจัดนิทรรศการวันงดสูบบุหรี่โลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษและพิษภัยของบุหรี่ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเผยแผ่โทษและพิษภัยของบุหรี่ให้กับชุมชนได้รับทราบ เพื่อให้ชุมชนเกิดความศรัทธาในสถานศึกษา และทราบถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ ด้านนางมรกตจันทรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่า องค์การอนามัยโลกได้กำหนดวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งบุหรี่เป็นสาเหตุที่สำคัญ โรคที่คุกคามชีวิตเป็นที่ทราบกันดีว่าการสูบบุหรี่มีผลเสียต่อสุขภาพ และเป็นสาเหตุของการเกิดทุพพลภาพ และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งเป็นการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ แม้ว่าประชาชนทั่วไปจะรับรู้ว่าบุหรี่ทำลายสุขภาพ มีกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ แต่การสูบบุหรี่ก็มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น ดังนั้นการรวมพลังเป็นกำแพงที่แข็งแกร่ง เพื่อป้องกันเยาวชนให้พ้นจากพิษภัยบุหรี่ เพื่อสังคมไทยในยุคปลอดบุหรี่ ปลอดโรค และพร้อมที่จะเป็นพลังสร้างสรรค์อย่างมีคุณค่าแก่สังคมต่อไป จากนั้นนางมรกตจันทรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานมอบรางวัลให้แก่นักเรียนที่ชนะเลิศในการประกวดรายการต่างๆ เช่น การประกวดวาดภาพระบายสี การประกวดแต่งคำขวัญ เป็นต้น ก่อนที่จะมีการเดินขบวนรณรงค์ตามชุมชนต่างๆ ใกล้กับสถานศึกษา โดยวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี 2567 ประเทศไทยได้กำหนดประเด็นการรณรงค์ไว้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้ว เพื่อย้ำเตือนให้เยาวชน ผู้ปกครอง และประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ตระหนักรู้เท่าทันถึงอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันมีการแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มวัยเรียนเยาวชน เนื่องจากเป็นผลผลิตยาสูบรูปแบบใหม่ ที่ดึงดูดความสนใจภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวการ์ตูน และเพิ่มรสชาติให้หลากหลายเพื่อเย้ายวนให้ลิ้มลอง รวมถึงเพิ่มโอกาสให้การเข้าถึงและการเสพติด ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ๆจากผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่และบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
และที่ขาดไม่ได้ก็คือสารแต่งกลิ่น ต่อคือบุหรี่มวน ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ ไฮโดรเจนไซยาไนด์คาร์บอนมอนอกไซด์นิโคติน ทาร์แอมโมเนีย สารกัมมันตรังสี ไนโตรเจนไดออกไซด์ สิ่งต่อไปที่ทุกคนจะได้ดูคือความร้ายแรงที่เราทั้งสองมี ถ้าคุณเลือกเราทั้งสองคุณจะได้สิ่งนี้จากเรา
โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก และมีการถือป้ายรณรงค์เดินไปรอบชุมชนใกล้กับสถานศึกษา เพื่อรณรงค์ให้ชุมชนเห็นพิษภัยของการสูบบุหรี่ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2567 โดยมีการเดินรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับวันงดสูบบุหรี่โลก จัดนิทรรศการวันงดสูบบุหรี่โลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษและพิษภัยของบุหรี่ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเผยแพร่โทษและพิษภัยของบุหรี่ให้กับชุมชนได้รับทราบ เพื่อให้ชุมชนเกิดความศรัทธาในสถานศึกษาและทราบถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่า องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งบุหรี่เป็นสาเหตุที่สำคัญของโรคที่คุกคามชีวิต เป็นที่ทราบกันดีว่าการสูบบุหรี่มีผลเสียต่อสุขภาพ และเป็นสาเหตุของการทุพพลภาพ และเป็นสาเหตุของการเกิดทุพพลภาพ และเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งเป็นการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ แม้ว่าประชาชนทั่วไปจะรับรู้ว่าบุหรี่ทำลายสุขภาพ มีกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ แต่การสูบบุหรี่ก็ยังมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น ดังนั้นการรวมพลังเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งเพื่อป้องกันเยาวชน ให้พ้นจากพิษภัยบุหรี่ เพื่อสังคมไทยในยุคใหม่ ปลอดบุหรี่ ปลอดโรค และพร้อมที่จะเป็นพลังสร้างสรรค์อย่างมีคุณค่าแก่สังคมต่อไป โดยกิจกรรมมีการเดินรณรงค์ถือป้าย ประชาสัมพันธ์วันงดสูบบุหรี่โลก และประชาสัมพันธ์โทษของบุหรี่ ไปรอบชุมชนใกล้สถานศึกษา ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ